สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคำถามถึงพี่มินนั่นนะคะ แล้วก็เป็นคำถามที่บ่อยมากเหมือนกันก็คือ เวลาปฏิบัติระหว่างวันเนี่ยนะคะ จะชอบเผลอเผลอไปยาวเลยนะคะ เผลอไปยาวมากๆ จมเข้าไปอยู่กับการทำงาน หรือไม่ก็ไหลไปนะคะ ทำงานเสร็จก็คุยกับเพื่อนต่อ ทำงานเสร็จก็หรือไม่ก็อยู่ในหน้าจอคอมก็ไปโซเชียลต่อเลยนะคะ กว่าจะรู้ตัวอีกทีอ้าวเลิกงานแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องทำอย่างไรนะคะ ในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ ให้เหมือนกับมีสติกระเตื้องขึ้นมาบ้าง นะคะ เสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยนะคะ ทรงสอนพี่มินไว้นะคะ เพราะพี่มินก็เป็นมนุษย์ทำงานเหมือนกันนะคะ เราก็ไม่ได้ว่างปฏิบัติทั้งวันแบบได้อย่างต่อเนื่องอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ว่าทีนี้มันก็ควรจะปฏิบัติต่อเนื่องบ้าง <laughs> นะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งนะคะที่ที่สำคัญมากๆเนี่ยก็คือในรูปแบบตอนเช้าเนี่ยนะคะ ในรูปแบบตอนเช้ากับตอนก่อนนอนเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ในรูปแบบคืออะไร ในรูปแบบก็คือนั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมนะคะ พี่มิ้นอยากให้ทำทั้งสองอย่างนะคะ เพราะถ้าทำอย่างเดียวเนี่ยนะคะ จิตจะได้แต่สมาธิที่แบบเงียบสงบนะคะ แล้วก็จิตจะนิ่งแช่ มากกว่าจิตที่จะรู้ตามสิ่งที่เคลื่อนไหวนะคะ และถ้าสิ่งที่เคลื่อนไหวที่เป็น ของหยาบนะคะ เช่นการเคลื่อนไหวของกายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้จิตตั้งมั่นค่อนข้างดีนะคะ มากกว่ามากกว่านั่งสมาธิอย่างนี้นะคะ แล้วบางทีก็ไหลจมไปง่วงสู่ทีนั้นนิทะนั่นคือความง่วงเหงาหานอน นะคะ ดังนั้นรูปแบบคือนั่งสมาธิและเดินจงกรม นั่งยังไงเดินยังไงพี่มิ้นเคยสาธิตวิธีไปแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่างๆเดี๋ยวพี่มิ้นจะมาทำคลิปย้ำกันอีกทีนึงก็แล้วกันนะคะให้ทำสมาธินะคะ ให้ปฏิบัติในรูปแบบเนี่ยนะคะ สักห้านาทีสิบนาที อย่างละห้าก็ได้นะคะ แต่อย่างละห้าจริงๆน้อยไป ต้องอย่างละสิบนะคะ เดินเดินสิบแล้วก็นั่งสิบ เดินแล้วตามด้วยนั่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้หาเวลาทำนะคะ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือสมาธิเคลื่อนไหวในขณะที่เราแปรงฟันนะคะ ในใจก็แปรงหนอ หรือรู้ตัวทั่วพร้อมว่ามันมีอาการแปรงอยู่ ขยับอะไรนะขยี้ผมสระผมนะคะ ถูตัวอย่างเงี้ยนะคะ ให้รับรู้อาการการเคลื่อนไหวของร่างกายทั้งหมดเลยเนี่ย ตรงเนี้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งคุยกับใครอย่าเพิ่งนั่งนั่งขับถ่ายไปก็แชทไปหรืออะไรไปอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะเนี่ยเอาเวลามาปฏิบัติดีกว่านะคะ เอาเวลาปฏิบัติล้างคลื่นจิตล้างคลื่นสมองดีกว่านะคะเนี่ยแล้วแล้วมันจะเป็นการตั้งต้นที่ดีด้วยนะคะ และในระหว่างวัน สมมุตินะคะ จะเปิดคอมแล้วนะคะ จะเปิดคอมดูงานที่ค้างหรืออะไรนะคะ พอเปิดหน้าจอคอมยังยังไม่เปิดหน้าจอคอม จะกดปุ่มสตาร์ทเนี่ย ตั้งจิตไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าจะทำงานแล้วหนอ จะทำงานแล้วหนอนะคะ แล้วก็พิจารณางานของข้าพเจ้าเป็นงานที่บริสุทธิ์นะคะ ไม่ผิดศีลนะคะ เนี่ยศีลของข้าพเจ้าก็อาราธนามาดีแล้วตอนตอนเช้านะคะ เนี่ยตั้งใจยังไม่ได้ผิดเลย และก็ตั้งใจทำงานไปนะคะ พอตั้งใจทำงานปุ๊บนะคะ จะลุกไป เข้าห้องน้ำนะคะแล้วเราก็อย่าเพิ่งไปลุกไปนะคะให้รู้จิตก่อนนะคะอยากไปเข้าห้องน้ำหนอนะคะแล้วก็พักหนอพักหนอเนี่ยให้จิตรู้ตัวเป็นระยะระยะนะคะอย่าไหลไปเลยทีเดียวนะคะฝึกให้จิตรู้ตัวเป็นระยะระยะเวลาจะเอ่อขยับเขยื้อนอ่าไหนบิดเอวซ้ายขวาหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะพยายามให้จิตรู้ตัวเป็นระยะระยะหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะพี่มินใช้บ่อยมากเสด็จพ่อสอนไว้คือกำมือนะคะกำมือรู้ตัวนะคะเป็นระยะเป็นระยะนะคะเวลาเนี่ยต้องนั่งโพสต้องนั่งอะไรสมมุติแม่ค้าออนไลน์นะนั่งโพสนั่งอะไรนั่งจับคอมขยับเขยื้อนเมาส์ไปมานะคะแล้วก็อ่ะพักสักหน่อยขยำมือ ขยำมือสิบนาทีขยำมือทีนะคะรู้ตัวรู้ตัวนะคะรู้ตัวขยำมืออย่างเงี้ย นะคะจะช่วยมากเลยจะทำให้สติเรานะคะยังคงหล่อเลี้ยงสติให้มีอยู่เนืองเนืองประกบคู่กับอารมณ์ในระหว่างวันในระหว่างการทำงานและการทำงานของเราจะดีขึ้นมากๆนะคะก็ลองไปใช้ดูนะคะลองไปใช้ดูนะคะนั่นคือหนึ่งทำรูปแบบนะคะทั้งตอนเช้าและก่อนนอนนะคะสองอิริยาบถย่อยในห้องน้ำนะคะอย่าเพิ่งไปพูดกับใครอย่าเพิ่งไปใช้โทรศัพท์นะคะสามคือตั้งสาธกะสัมปชัญญะคือการพิจารณาและตั้งกำหนดจิตไว้ว่าเราจะเริ่มงานแล้วเสร็จงานก็กำหนดจิตว่าเสร็จแล้วพักแล้วนี่นะคะนี่เป็นทริคที่ดีมากๆเลยต้องลองไปใช้ดูนะคะจะได้ผลแน่นอนค่ะสำหรับการปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะจึงขอฝากทริคดีๆสำหรับการปฏิบัติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วก็ทุกๆแพลตฟอร์มให้พี่มินด้วยนะคะขอฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ